เรามั่นกันไว้ก่อนเนาะ เมื่อไหร่เราพร้อม เราค่อยแต่งงานกันนะสา
จ้ะ
ปลาร้าที่สั่งไว้มาแล้วจ้ะสา
อ้าวไอ้แทนมาช่วยงานเจ้าสาวมันอย่างเงี้ยไม่กลัวแฟนก็เข้าใจผิดเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกเจ๊ฉันอยู่ว่างๆอ่ะฉันก็เลยมาช่วยสาน่ะ
แฟนตัวจริงของไอ้สาก็เหมือนกันทำงานอะไรก็ไม่รู้ 2-3 วันกลับบ้านที
เจ๊พี่หนึ่งอ่ะเขาไปสร้างเนื้อสร้างตัว ก็เลยกลับดึกอ่ะ
จะมาสร้างภาพสินี่ว่า
เอาเชื่อจ้ะเชื่อ
เชื่อ
เจอกันนะ
ไปละไว้เจอกัน
เดี๋ยวสายหยิบให้นะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรับเอง ฮัลโหลครับ
นี่แกเฟรนช์ฟรายฉันพาแม่ค้าน้ำพริกมากินเฟรนช์ฟรายเลยนะเนี่ย อุ้ย อุ้ยเป็นไรบ้าง จริงๆเลยเนี่ย
รับอะไรเพิ่มไหมคะ อ๋อน้ำหกเหรอคะ
ที่รักครับที่รัก เดี๋ยววันนี้เราไม่ไปงานวันเกิดแล้วนะ
เอ้าทำไมอะคะ
ไปดูหนังกันนะครับ
แล้วนี่หนังก็ไม่ได้จองจะไปดูเรื่องอะไรล่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูหน้าโรงแล้วกันเนาะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกลา แยกทางกันเดินดีกว่า อย่ารั้งเวลาให้มันยืดยาว เมื่อเธอมีใคร ซ่อนไว้ในใจ เป็นเงา ก็พอกันที่สองเราเลิกหยุดเลิกเผาหัวใจ กันที
ขอพี่เคลียร์กับทางนั้นก่อนนะให้โอกาสพี่อีกสักครั้งนะสานะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรแยกทาง เมื่อความรักสองเราจางก็จงเลือกทางที่เธอว่า ดี จะไม่ขัดขวาง ตัดหางปล่อยไปจากนี้ น้ำพริกที่กินหลายปี หรือจะรสดีเท่าซอสเป็น ฟ้า ต่างคนต่างไป หาเอาคนใหม่เป็น แฟน ไม่ต้องไปแอบหวงแค้นเอาเข้ามาแทนให้มันสา ใจ ขอใจฉันคืนเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป ไม่ขอใช้ของรวมใครแค่ขาดเธอไปคงไม่ตาย หรอก ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกกัน ตัดสายเยื่อใยสัมพันธ์เปิดใจพูดกันไม่ต้องลวง หลอก เอาคนของเธอ ควงเธอเหมือนเดินแคสวอล์กพาเขาก้าวเดินจากหมอกที่ดูอึมครึมลืมเรื่องสอง เรา
7 บาทใช่ไหมคะ ค่ะ งั้นเอา5 ไม้ค่ะ อ๋อ ขอบใจ
สาไอ้หมอนี่มันเป็นใคร อ๋อที่แท้สา
มันไม่ใช่อย่างที่พี่คิดนะ แล้วคนที่ใจง่ายอ่ะ พี่ถามตัวเองดีกว่า
อ้าวที่รักคะ นี่มาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
ต่างคนต่างไป หาเอาคนใหม่เป็นแฟน
อ้าวคุณที่ร้านวันนั้นนี่
ไปแอบหวงแค้นเอาเข้ามาแทนให้มันสา
เป็นอะไรไปอะคะ
ใจ ขอใจฉันคืนเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป ไม่ขอใช้ของรวมใครแค่ขาดเธอไปคงไม่ตาย หรอก
สา พี่ขอโทษ
ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกกัน
พี่จะไป หรือจะให้สาไป
ตัดสายเยื่อใยสัมพันธ์
พี่ไม่สาไป
เปิดใจพูดกันไม่ต้องลวง หลอกเอาคนของเธอ ควงเธอเหมือนเดินแคสวอล์กพาเขาก้าวเดินจากหมอกที่ดูอึมครึมลืมเรื่องสองเรา พาเขาก้าวเดินจากหมอก
สัญญาผมจะเลิกกับเขาแล้วนะ
ที่ดูอึมครึม
อยู่กับผมนะ
ลืมเรื่องสอง เรา
ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นแฟนเขามาโดยตลอด
เรามั่นกันไว้ก่อนเนาะ เมื่อไหร่เราพร้อม เราค่อยแต่งงานกันนะสา
เอาของพี่คืนไป แล้วใจสาคืนมา
ต่างคนต่างไป หาเอาคนใหม่เป็นแฟน ไม่ต้องไปแอบหวงแค้นเอาเข้ามาแทนให้มันสา ใจ ขอใจฉันคืนเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป ไม่ขอใช้ของรวมใครแค่ขาดเธอไป